สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 จากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปิดตลาดเมื่อคืน 2,308 ดอลลาร์ลดลง 5 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ หลายรายนะคะ ที่มีต้องบอกว่าบางท่านให้ความเห็นที่เป็นสายเหี่ยวนะคะ โดยเฉพาะท่านเดิมก็คือประธานเฟดสาขามินนีอาโปลิสนะคะ ที่บอกว่าเฟดจำเป็นต้องตรึงดอกเบี้ยสูงยาวนานอีกระยะหนึ่งนะคะ ยังไม่มั่นใจเรื่องเงินเฟ้อจะลดลงสู่เป้าหมายนะคะ แต่ที่สำคัญท่านพูดถึง dot plot ในการประชุมเดือน มิถุนายนที่จะถึงนะคะ dot plot ก็คือ ประมาณการอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดนะคะ ท่านบอกว่า เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยปีนี้ไม่เกิน 2 ครั้ง หรือไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ความเห็นที่ค่อนข้างจะเป็นสายเหี่ยวนะคะ แต่ณตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยประมาณ 2 ครั้งในปีนี้ ส่วนประธานเฟดสาขาบอสตันให้ความเห็นที่เป็นสายพิราบนะคะ มองว่า นโยบายดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ย ก็เพียงพอแล้วนะคะที่ทำให้ เศรษฐกิจชะลอตัวลงสู่เป้าหมาย 2% นะคะ ท่านให้ความเห็นคล้ายๆกับประธานเฟดสาขา ริชมอนด์ที่ให้ความเห็นเมื่อวันจันทร์นะคะ ส่วนกองทุน SP Argotas นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับวันนี้มีการประชุมธนาคารกลางอังกฤษนะคะ ก็คงตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม 5.25% ฝั่งของสหรัฐเองจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 4,000 รายเป็น 212,000 รายนะคะ ของจีนเองช่วงเช้าเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขส่งออกและนำเข้า ของเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก็อาจจะค่อนข้างจะผันผวนอยู่ นะคะ แต่ว่าในส่วนของดุลการค้าของจีนเนี่ยก็ยังถือว่าเกินดุลเพิ่มขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายนที่ตลาดประเมินไว้ นะคะ ตัวเลขส่งออกเนี่ยก็ยัง ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกพอสมควรทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขส่งออกนำเข้าของจีนนะคะก็อาจจะมีผลกับเศรษฐกิจของจีนมีผลกับความต้องการทองคำต่อเนื่องมานะคะแต่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงนะคะในระยะสั้นแต่จะเป็นระยะยาวนะคะแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหว sideway นะคะอาจจะออกเป็น sideway down นิดหน่อยนะคะกรอบการเคลื่อนไหวก็คงประมาณสัก 2,300 ถึง 2,325 ดอลลาร์แนวรับ 2,300 ดอลลาร์หลุดตรงนี้เผื่อไว้นะคะว่าอาจจะมีแนวรับสำคัญ 2,280 ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน 2,325 ดอลลาร์และ 2,330 ดอลลาร์ค่ะสำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 8 ครั้งขายออกช่วงเย็น 40,400 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะแนวรับ 40,300 บาท 40,100 บาทแนวต้าน 40,600 บาทและ 40,650 บาทนะคะทองแท่งมีอยู่นะคะหาจังหวะขายทำกำไรออกไปช่วงนี้เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะก็ช่วยหนุนราคาทองในประเทศนะคะถึงแม้ว่าทองสปอตจะปรับตัวลงก็ตามนะคะอยากเข้าซื้อเก็งกำไรถ้าเป็นระยะสั้นจริงๆนะคะก็ดูประมาณโซน 2,280 ถึง 2,300 ดอลลาร์นะคะเข้าซื้อเก็งกำไรแต่เน้นว่าเป็นระยะสั้นส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ เก็งกำไรระยะสั้นนะคะแนะนำฝั่งซื้อที่ 2,300 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,290 ดอลลาร์เปิด short นะคะฝั่งขายได้เช่นเดียวกันที่ประมาณ 2,325 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,335 ดอลลาร์ Gold Line Future เปิดฝั่งซื้อนะคะ 2,320 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,310 ดอลลาร์ค่ะเปิดฝั่งขายที่ 2,345 ดอลลาร์เราก็ตัดขาดทุน 2,355 ดอลลาร์นะคะอันนี้ให้แนวทางในการ trading ระหว่างวันนะคะจะเป็นช่วงระยะสั้นๆส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า7สตางค์นะคะ36บาท90สตางค์จากเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทิศทางเงินบาทก็น่าจะอ่อนค่าลงต่อเนื่องวันนี้มีโอกาสแตะ37บาทนะคะแนวรับ36บาท70สตางค์แนวต้าน37บาท10สตางค์นะคะเราก็ไปเผื่อถึง37บาท20สตางค์แต่อาจจะไม่ถึงนะคะส่วน USD Future 36บาท60สตางค์เป็นแนวรับนะคะแล้วก็แนวต้านประมาณ37บาทค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนสวัสดีค่ะ